สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know ครั้งนี้ เรานำตำนาน หรือความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่มีเกี่ยวกับมาซามุเนะหรือมุรามาสะ ดาบซามูไรในตำนานมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังกันได้เลยครับ มาซามุเนะและมุรามาสะหลายๆคนอาจจะคุ้นหูชื่อพวกนี้ในเกมต่างๆอยู่บ้าง และแน่นอนว่าดาบพวกนี้ยังมีอยู่จริงในปัจจุบัน โดยเรื่องอาถรรพ์ของดาบพวกนี้มีอยู่มากมาย อีกทั้งผู้สร้างนั้นใช้แรงกายและแรงใจใส่ลงไปตอนตีดาบ จึงทำให้ดาบมีความแกร่ง ทนทาน และความคมที่ดาบอื่นๆเทียบไม่ติด ดาบมุรามาสะเป็นดาบในตำนานที่มีชื่อเสียงมาก ที่ถูกสร้างโดยช่างตีดาบชื่อว่าเซงโงมุรามาสะ ที่ตีดาบขึ้นด้วยความเกลียดแค้น ความริษยา และแรงอาฆาตลงไป จึงได้ชื่อว่าอาวุธของปีศาจ เป็นสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งและกระหายเลือด เป็นที่หวาดกลัวของทุกคน แม้กระทั่ง โชกุน โตกุงาวะ อิเอยาสุ ยังมีคำสั่งเป็นราชโองการให้ทหารในสังกัด และคนในตระกูลของตน ห้ามพกพาดาบหรืออาวุธใดๆที่สร้างจากตระกูลช่างมุรามาสะโดยเด็ดขาด เพราะว่า อิเอยาสุเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของดาบมุรามาสะเป็นอย่างมาก เนื่องจาก อิเอยาสุนั้นได้สูญเสียญาติพี่น้อง ภรรยา และลูกๆ จากดาบของมุรามาสะไปไม่น้อย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้อิเอยาสุกลัวดาบปีศาจนี้เป็นอันมาก ส่วนมาซามุเนะนั้นกลับต่างออกไป เพราะเป็นดาบที่สร้างเพื่อต้องการให้ผู้ใช้ดาบปกป้องตนเองจากอันตรายทั้งปวง และนอกจากนั้นยังทำให้ผู้ครอบครองมีจิตใจที่สงบพร้อมสู้รบอย่างสุขุม ไม่เพลียงพล้ำไปได้ง่าย ว่ากันว่าเป็นดาบที่ดีที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยสร้างขึ้นมาเลยทีเดียว ดาบมาซามุเนะ เล่มสุดท้ายที่ผู้คนเคยได้เห็นและสัมผัส คือสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ดาบนี้ถูกมอบให้กับนายทหารอเมริกันท่านหนึ่ง สันนิษฐานว่าเป็นจอมพลดักลาส แม็กอาเธอร์ แล้วก็ไม่มีใครได้พบเห็นดาบนี้อีกเลย มาซามุเนะนั้นเป็นตระกูลของช่างตีดาบมาตั้งแต่สมัยคามาคุระ ที่ปกครองโดยรัฐบาลทหารของตระกูลโฮโจ ต่อมาคนในตระกูลมาซามุเนะบางส่วนก็แยกตัวออกไปเปิดสำนักตีดาบอีกสำนักหนึ่ง ชื่อว่ามุรามาสะ โดยมีสาเหตุที่ว่าอยากให้อาจารย์ของตนเองได้เห็นฝีมือการตีดาบของตน จึงได้เกิดการท้าประลองตีดาบที่ดีที่สุดระหว่างสองสำนักขึ้น มาซามุเนะได้ตีดาบที่มีชื่อว่า Tender Hands ใช้แผ่นเหล็กผสมคาร์บอนสามชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นนั้นมีปริมาณคาร์บอนต่างกัน ทำให้ได้ดาบที่คมและแข็งมาก ตัดได้แม้กระทั่งเหล็ก มุรามาสะ ตีดาบที่มีชื่อว่า ten thousand Cool Knives ซึ่งตีด้วยความเครียดแค้นและความริษยา ทำให้ดาบเกิดความคมแบบเหนือธรรมชาติ เมื่อเวลาประลองทั้งสองฝ่ายจึงมาเจอกันที่ลำธารแห่งหนึ่ง และปักดาบลงในน้ำทั้งคู่ โดยหันคมดาบสวนกระแสน้ำ และรอให้มีใบไม้ที่ถูกน้ำพัดผ่านได้สัมผัสคมดาบทั้งสองเล่ม ทางด้านดาบมุรามาสะ ใบไม้เมื่อผ่านก็จะขาดเป็นสองท่อนเสมอ ทำให้มุรามาสะภูมิใจในดาบของเขามาก ซึ่งต่างจากดาบมาซามุเนะที่เมื่อใบไม้ลอยผ่านคมดาบจะถูกผลักออกจากตัวดาบเหมือนมีออร่าห่อหุ้มเอาไว้ ไม่ให้เกิดอันตรายใดๆ ว่ากันว่า เนื่องมาจากดาบของมุรามาสะตีขึ้นจากความแค้น ดังนั้นที่ดาบจะมีไอสังหารออกมาจากดาบและตัดทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิต ส่วนดาบมาซามุเนะ นั้นสร้างขึ้นด้วยจิตที่ต้องการปกป้อง จึงทำให้ผู้ที่ถือรู้สึกสงบและมีสมาธิ แต่ดาบมุรามาสะจะทำให้ผู้ถือเกิดความคึกคะนองและบ้าคลั่ง ผู้ครอบครองจะถูกกินวิญญาณไปทีละนิดนิด ผู้ที่คิดนำดาบทั้งสองตระกูลมาใช้เป็นพลังของตนเอง บางก็ประสบภัยพิบัติอย่างเช่น ทาเคดะ ชินเกน ผู้เป็นเจ้าของกระบวนรบ ฟูริคาซัน หรือที่รู้จักกันในนาม ลมป่าไฟภูเขา แม้ว่าทาเคดะจะชนะในการรบอยู่เรื่อยมา ก็เกิดการเจ็บป่วยจนตาย และตระกูลก็พังพินาศในสมัยของลูกชายนั่นเอง จนทำให้ชื่อเสียงของดาบทั้งสองตระกูลโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน นอกจากนั้นยังมีคำบอกเล่าผู้ที่เคยใช้ดาบของทั้งสองตระกูลนี้ว่ามีพลังอาถรรพ์ที่น่ากลัวมากมาย ซึ่งเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าผู้ใดที่ได้จับหรือครอบครองดาบของตระกูลมาซามุเนะและมุรามาสะนั้น จะรู้สึกถึงดาบในฝักที่มีอาการสั่นรัวๆ พร้อมกับเสียงร้องหวีดแหลมเล็กเบาๆในหูราวกับว่ามีชีวิตอยู่จริง อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าดาบอาถรรพ์นี้กำลังร้องเรียกให้ผู้เป็นนายดึงออกมาจากฝักดาบที่เป็นพันธนาการ ให้พุ่งออกมาวาดลวดลายล้างผลาญชีวิตศัตรูหรือแม้แต่เจ้าของของมันเอง ส่วนประเด็นที่ว่าดาบเล่มไหนคือสุดยอด เรื่องนี้ถูกเปรียบเทียบว่าจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดที่ดาบถูกสร้างนั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อการเข่นฆ่าเอาชีวิตกัน แต่หากประสงค์ให้ผู้ใช้ดาบนั้นเลี่ยงตนเองให้พ้นภัยอันตรายทั้งปวง ต่างหากจากอดีตถึงในปัจจุบัน ชาวญี่ปุ่นต่างยกย่องให้ดาบมาซามุเนะนั้นเหนือกว่ามุรามาสะเสมอ แต่บางกลุ่มก็ตีความว่าที่ใบไม้ไม่โดนดาบมาซามุเนะนั้น เนื่องจากมีไอสังหารออกมาจากดาบ แม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตก็รับรู้และหลบเลี่ยงในอานุภาพของมาซามุเนะ แต่ดาบมุรามาสะนั้นไร้ซึ่งไอดาบ เนื่องจากว่ากันว่าเป็นดาบที่ตีจากความริษยาและความแค้น ทำให้ไม่มีไอสังหาร เพราะเป็นดาบที่ไม่ใช่ไว้ฆ่าคน แต่เป็นดาบที่ฟาดฟันทุกอย่างตรงหน้าโดยไม่สนใจอะไร ยังคงมีตำนานอีกอันหนึ่งเล่ากันว่า มิยาโมโตะ มุซาชิ นักดาบอันเลื่องลือ จึงใช้ไม้พายมาเหลาเป็นดาบไม้เพื่อสู้กับซาซากิโคจิโร่ เพราะคำบอกอ้างนั้นว่ามุซาชินั้นใช้ดาบมาซามุเนะ และโคจิโร่ใช้มุรามาสะ และเขาพบว่าความสามารถนั้นใกล้เคียงกันเหลือเกิน จึงเป็นเหตุผลให้มุซาชิมาสายกว่าเวลานัดเพื่อทำลายสมาธิของผู้ถือดาบมุรามาสะที่ทำให้จิตใจเร่าร้อนอยู่แล้ว ร้อนขึ้นไปอีก และใช้ดาบไม้เพื่อไม่ให้รับรู้ถึงไอดาบ ซึ่งหากมองในภาพรวมของความเป็นจริงแล้ว เรื่องนี้เป็นเพียงตำนาน เพราะมาซามุเนะและมุรามาสะนั้นไม่ได้เกิดอยู่ในรุ่นเดียวกัน ดาบสองตระกูลเกิดห่างกันมากกว่า สองร้อย ปี ส่วนเรื่องที่โคจิโร่ได้ครอบครองดาบมุรามาสะนั้น ยังมีความเป็นไปได้อยู่บ้าง เนื่องจากโคจิโร่เป็นซามูไรขั้นสูง เกิดมาในตระกูลซามูไรโดยแท้ และเป็นรูปแบบที่ซามูไรทุกคนจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ส่วนมุซาชินั้นต่างออกไป เพราะมุซาชิเป็นซามูไรบ้านนอก ไร้สังกัด เกิดในชนชั้นชาวนาจนๆ และยังไร้สังกัดไม่มีเจ้านาย จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มุซาชิจะได้ครอบครองดาบของตระกูลมาซามุเนะที่เป็นอาวุธระดับไดเมียวขึ้นไปเท่านั้น ฉะนั้นผู้ที่สามารถครอบครองได้มีเพียงกลุ่มคนแค่สามกลุ่มคือ กลุ่มไดเมียว กลุ่มเครือญาติของโชกุนและเชื้อพระวงศ์เท่านั้น ทุกอย่างล้วนเป็นแต่ตำนานที่เล่าต่อกัน แต่ยังคงมีตำนานที่แท้จริงแน่นอนอยู่มากมาย ยังไงสำหรับวันนี้ทางทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ